โอ้โห ดูอะ รู้จักกันไหมเอ่ย สีม่วงสวยด้วยนะเนี่ยนะ เนี่ย ก็เป็นไม้ประดับ นะถือว่าเป็นไม้มงคลด้วยหมากผู้หมากเมียนะ ทับทิมสยามด้วยนะนี่ฮะน้าเล็กเห็นมา อยู่ใน กองขยะนะเขาตัดมาทิ้งนะคงตัดแต่งมานะ อันไหนไม่ใช้เขาก็เนี่ยแหละไม่สวยเขาก็ตัดทิ้งไป น้าเล็กก็ เลยเลือกเอาอันที่ เนี่ย ที่ว่าดูดีหน่อยว่างั้นเถอะ เดี๋ยวจะลองเอาไปชำดู ชำในน้ำเปล่า หรือว่าน้ำสะอาดเราเนี่ยแหละนะ เผื่อว่า รากมันออกนะแล้วก็จะได้ปลูกประดับกัน เนี่ยบางที เราไปสั่งซื้อนะตามร้านต้นไม้เนี่ย ราคาไม่ธรรมดานะหมากผู้หมากเมียเนี่ย นะแต่ละกระถางเนี่ย ไม่ธรรมดาจริง นะเดี๋ยวน้าเล็กจะเอาไป จัดการชำสักหน่อย เนี่ย เห็นไหม ใบสวยเลย เนี่ย เดี๋ยวเราเอาไปจัดการชำในน้ำนะ ดูว่าใช้ประโยชน์ได้จริงหรือเปล่า ว่ามันจะเกิดไหมเพราะมันรู้สึกมันจะเหี่ยวนิดหนึ่ง แต่ไม่เยอะเดี๋ยวลองดู ไปเดี๋ยวเอาไปชำดู นี่ก็เป็น ขวดน้ำนะที่น้าเล็ก เคยใช้แช่ ต้นเอื้องหมายนานะเดี๋ยวเราก็จะใช้แช่ ต้น หมากผู้หมากเมียด้วยนะเดี๋ยวดูรอลุ้นกันว่า ผ่านไป สักกี่วันเขาถึงจะออกรากให้ชมหรือว่ารอดไม่รอดก็ต้องคอยลุ้นกัน เนี่ยเบื้องต้นเราก็ต้องลิดเอาใบออกบ้างนะอย่าไปให้ใบมันเยอะนะ เนี่ยเด็ดใบออกบ้าง ให้มันเหลือไว้พอประมาณนะไม่ต้องเต็มที่หรอก เดี๋ยวเราก็เสียบลงไปเลยนี่เนี่ย นี่ แช่ลงไปเลยนะง่ายๆนะ สไตล์น้าเล็กแล้วไม่มีอะไรยากหรอกทำให้มันง่ายเข้าไว้ เนี่ย เด็ดมือเดียวยังได้เลยชำมือเดียว เห็นไหม ครับ เนี่ยใส่ลงไปเลย เห็นไหมเขียว สดใสเลย เนี่ย นี่ก็เหมือนกัน ก็ใส่ลงไปเลย บางที เขาทิ้งนะแต่เราเห็นคุณค่านะว่ามันน่าจะเกิดประโยชน์ เราก็สามารถที่จะเอามา ปักชำได้นะ ก็รอลุ้นกันไปนะว่าเขาจะรอดไม่รอดนะจะออกรากนะสามารถที่จะเอาไปปลูกได้หรือเปล่านะ สำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ